อย่ามายุ่งกับกู
ตอนแรกเนี่ยอยากจะทำหนังดราม่า thriller ผู้หญิงคนหนึ่งเจออาถรรพ์เจอเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามาในชีวิต ก็ตกลงกันว่าเอ้ยน่าจะลองทำเป็นสามมิติขึ้นมา เพราะว่าคนที่ตีตั๋วไปดูหนังสามมิติเนี่ยมัน มันมันต้องการอะไรที่มัน entertain ขึ้น
ใช่นี่
น้ำมันพราย
น้ำมันพราย ไอ้ยะน้ำมันพราย
คือมันจะไม่ได้เป็นผีกิ๊บกิ๊บกลับไม่ได้มองมันเป็นผีแบบ น่ากลัวแต่มันจะมีความ ความหลอนอยู่ในเรื่องของไสยศาสตร์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของ ความเป็น erotic ด้วยแล้วก็ในเรื่องของความตลกปน เพราะว่าหลายๆฉาก บางทีหลายๆฉากที่มันเป็น love scene มันก็จะมี love scene จริงๆกับ love scene ที่ดูตลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีมันจะมีความตลกร้ายของมันอยู่
มองตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วสามารถเดินมาตรงนี้ได้
ถอยไปก่อนพวกเรา
ต่อเยอะเลย
ความน่าสนใจน่าจะเป็นเรื่องของแปลกๆที่ที่หลายๆคนเชื่อคือเรื่องของ น้ำมันพรายมันก็ ถ้ามีจริงก็ก็น่ากลัวอยู่นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันอาจจะเป็นแบบเรื่องนี้จริงๆก็ได้ใช่ไหมบางคนก็เชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นเหมือนดึง เหมือนเล่น สิ่งที่คนเขาคิดอยู่ลึกๆแล้วก็แปลงออกมาเป็นรูปรูปแบบลักษณะที่ ค่อนข้างจะน่ากลัวถ้าเป็นจริง
ครับ ก็ ทรี ดี มันก็ มันน่าจะเอื้อกับกับกับเรื่องนี้อยู่พอสมควร มันเป็นหนังสยองขวัญหนัง thriller หนัง erotic ซึ่งถ้าถ้าเราถ่ายด้วย ทรี ดี มันจะทำให้คนดูเข้าไปใกล้ สิ่งที่สิ่งที่เราอยากจะเล่ามากขึ้น อาจจะทำให้อารมณ์คนดูมัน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 เราได้มากขึ้นกว่าที่เราเคยได้รับ
เรื่องแรกค่ะกิ๊บไม่เคยทำ ทรี ดี มาก่อนคือก็จะไอช่วงถ่ายวันแรกๆอ่ะก็จะมีปัญหาเรื่องการเซตกล้องการกำหนดเวลาที่แบบคลาดเคลื่อนอะไรเงี้ยว่าการถ่ายทำ ทรี ดี มันก็ใช้เวลาเซตกล้องนานมาก เซตกล้องทีนึงไปหลับได้สามตื่นอ่ะจริงๆคือแบบสมมุติเราวางไว้ว่าวันนี้เราจะถ่ายห้าอย่างเงี้ยถ่ายได้สองอะไรเงี้ยแบบคือมัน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 ก็มันก็ยากเหมือนกันนิดนึงแต่ว่า มันไม่ได้ยากสำหรับเรา มันจะยากสำหรับทีมงานมากกว่า
เอาละครับก็อย่าลืมติดตาม Spell สามดี นะครับเป็นหนังสามมิติเรื่องใหม่นะฮะผมแสดงกับน้องกิฟซี่เป็นเป็นหนังที่ออกจะน่ากลัวเล็กน้อยนะครับดราม่า romance comedy อยู่ในหนึ่งเรื่อง ดูเรื่องเดียวคุ้มครับอย่าพลาด